สิ้นนักแสดงอาวุโส บรรเจิดศรี ยมาภัย อายุ 100 ปี ช็อกวงการบันเทิงอีกครั้ง คุณยายบรรเจิดศรี ยมาภัย จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางคอมเมนต์สุดอาลัยจากแฟนคลับ อาทิ คุณยายน่ารักมาก ติดตามละครคุณยายมานาน ขอแสดงความเสียใจค่ะ ขอให้ยายไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ ยายเป็นนักแสดงที่หลายคนคงรู้สึกผูกพันมากๆ เพราะเห็นยายแสดงละครมาตั้งแต่เราเด็กๆ จนเราอายุมากขึ้น วันนี้ยายต้องกลับสวรรค์แล้ว โชคดีนะคะคุณยาย รักคุณยายค่ะ ติดตามผลงานและคอยตามข่าว ใจหายค่ะ เราชอบใบหน้ากับการใช้จังหวะพูดค่ะ ขอแสดงความเสียใจค่ะ คุณยายสู่เส้นทางสว่างภพภูมิที่ดีค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับคณะลูกหลาน และคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ ในฐานะ FC ที่เคยดูละครที่คุณยายแสดงครับ เป็นต้น